ประติมากรรมกองทัพดินเผาของจีนซึ่งสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 200 ปีก่อนคริสตกาลเพื่อปกป้องจักรพรรดิฉินซีได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดของ
数字化的文物保护上面也在用。
Digital technologies are also used to restore and repair cultural relics.
ศตวรรษที่ 20 นับตั้งแต่ถูกค้นพบใน ปี 1974 นักโบราณคดี
Apart from these,
ได้อุทิศตนเพื่อการฟื้นฟู
we are also good at protecting relics by using other high technology cultural relics.
และอนุรักษ์โบราณวัตถุล้ำค่า รองหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ สุสานจักรพรรดิฉิน
Apart from these,
ซีบอกว่า
we are also good at protect the colored terracotta warriors.
เทคโนโลยีดิจิทัลถูกนำมาใช้เพื่อฟื้นฟู และซ่อมแซมวัตถุโบราณ
But through our efforts in cooperation with Germany,
นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้
we achieved more progress on this.
เทคโนโลยีชั้นสูง อื่นๆ โดยทีมงานจีนร่วมกับเยอรมนีร่วมกันฟื้นฟูวัตถุโบราณ
It's very hard to extract some fragile relics at the site when they were just unearthed.
เหล่านี้ การซ่อมแซมมีความท้าทายอย่างมากเนื่องจากวัตถุโบราณที่พบเปราะบาง
We initiated the use of menthol to extract them
มาก
and won second place in the National Science and Technology Program.
โดยทีมงานใช้ เมนทัลในการซ่อมแซม และได้รับรางวัล ที่ 2 ในงานมอบรางวัลวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
20 billion pixel digital display platform in the museum
นอกจาก นี้พิพิธภัณฑ์ยังมีการใช้ เทคโนโลยีเสมือนจริง VR และเทคโนโลยีดิจิทัล
where everyone can immerse themselves and see the terracotta soldiers and horses that are not usually seen.
เพื่อ ให้ผู้สนใจได้เข้าชมแหล่ง ขุดค้นและ วัตถุโบราณแต่ละชิ้นในรูปแบบออนไลน์
You can see each strand of hair, the eyelashes, eyebrows, beard, and spines.
โดยทางพิพิธภัณฑ์ได้จัดทำแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีการแสดงผล ด้วยความละเอียด 20,000 ล้านพิกเซลที่ทำให้ผู้ชมดื่มด่ำกับการชมกองทัพทหารดินเผาและวัตถุโบราณแบบใกล้ชิดเสมือนจริงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน